สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวในแปลงของอาจารย์ คำโลนนะครับ พี่น้องโอ้มืดตื้อๆเลย นี่นะครับพี่น้อง คอกกระจายเละเนี่ยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะพี่น้อง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เก้าโมงแล้วนะครับมื้อนี้ปล่อยสวยเด้บ่าวม็อบมาอาจารย์ก็เลยล่อปล่อย ล่อบ่าวม็อบอยู่นะพี่น้องก็เลยสวยเด้จักหน่อย ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขาว่านะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มี ยาถ่ายพยาธิแบบด้านหลังนะพี่น้องขวดละ ร้อยนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกื้อนเหลือบไล่นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับพี่น้อง แล้วก็มียาไล่แมลงแม็กเวลนะครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับขนาดร้อยซีซีนะครับ วิธีใส่กับยา ซี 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 ผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามคอกตามตัวงัว <coughs> ขวดละสองร้อยบาทนะพี่น้องรวมส่งนะครับเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาท ไม่ก็ว่าแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ งัวรู้สึกว่าจะหนาๆขึ้นนะครับช่วงนี้ หนานะครับพี่น้อง หรือหญ้าดีนะครับฝนตกหญ้าดีนะครับหรือทอง อายุหลายกันแล้วนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศการปล่อยในแปลงนะครับ ครับผม เสียบตรงนี้แหละครับอาจารย์
เดี๋ยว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 ปล่อยให้เสียบ
อ๋อครับ
ม็อบจะถ่ายดูอะไรประมาณนี้ก่อน
ครับ ถ่ายเล่นดู บรรยากาศนะพี่น้องคิดฮอดได้มาฮอดแล้วก็
ไม่ไม่ได้ถ่ายอีรูปที่ว่าเขาทำงานไอ้อยู่ที่ไหนนะที่ว่าเขามาจองไว้ที่แทนในจังหวัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะได้เห็นงัวเขาบ้าง
อ๋อที่มาแทนจังหวัดเลย
นี่นี่นี่ตัวโบ๊ทอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องอู้ลำขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้องหนาปึกเลยนะครับ อู้หนานะพี่น้องหนาขึ้นหลาย วัวรู้สึกว่ามันจะหนาๆขึ้นกว่าตอนที่แล้ว
เพราะว่า ลูซี่เนี่ยมันทั้งหมดยี่สิบห้าไร่
ครับ
เปิดแล้วไงตอนนี้นี่เปิดแล้วทีเนี้ย พอหญ้ามันได้อายุตอนนั้นมันยังไม่ได้อายุกลัวมันจะถอน
ครับ
ก็เลย เนี่ยมันจะกินอิ่มที่ผมบอกเห็นไหมเนี่ยมันก็ขี้เหลวแต่อีกตัวนั้นหายแล้วนี่นี่
หญ้าอ่อนนะพี่น้อง อู้หนานะพี่น้อง
โอ้
โบดเข้มเลยนะครับ
เนี่ยสิบเก้าทับห้านะกับ เอส เอ็น แปดศูนย์หกผมว่ามันตัวนั้นมันดูเหนือกว่านะเนี่ย
ครับ ไปเดี๋ยวผมพาลอดเข้าไปเบิ้งนะครับพี่น้อง อึ๊บขออภัยนะครับ มาติดตามให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ ผู้ใดจองไว้นะครับ
ที่นี่ก็มีตัวนั้นจองตัวนี้จองไปแล้วเท่านั้นแหละ
ครับ
พวกนั้นก็ เป็นไอตัวผู้ที่ว่าขาไม่ดีเนี่ยมันก็สวยนะแต่ขามันกุ๊กกักกุ๊กกักที่ว่าน่ะที่ข้อหลังนะ
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยบาบ๊อบที่ว่าแฝดผู้เมียเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ
มันก็ลูกซี้วายเนี่ยมันมัน
นี่นะครับพี่น้อง
มันล่ำเนี่ย
ตัวผู้ตัวนู้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
นะครับพี่น้อง โอ้แม่นะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ
มันไอตัวนี้มันไม่ได้ขายไงที่ว่ามันเป็นแฝดผู้เมีย
แฝดผู้เมียนะครับ
ครับเนี่ย
จะเอาไว้ดูว่ามันจะตัวเมียมันจะหมัน
กลัวมันจะเป็นหมันครับเราก็เลยว่าจะไม่ขายเนี่ยนะ
นะครับ มันจะหมันหรือเปล่านะพี่น้องนี่นะครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ
เนี่ยเห็นไหมดูเนี่ย ลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้า ที่ว่าผมได้ไว้สองตัวตายไปตัวอันนี้ผมว่าจะเอาไว้ไงมันจะเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้า
เนี่ยเนี่ย ผมว่ามันสู้ไอ้ไอ้แปดผู้เมียไม่ได้ เนี่ย
โอ้ตัวนี้ไปกว่านะครับพี่เนาะ
อ้าวถ้าพูดว่าเรื่องสีอ่ะ เนาะเอาสีก่อนเนี่ยเอา
ครับ
กระดูกโครงสร้างความเยิ้มเนี่ยมันมันแล้วแม่เขานี่ลูกไอ้จูดด้วยนะเนี่ย
ครับ
พันธุกรรมลักษณะพันธุกรรมก็ เนี่ยมันก็แล้วแต่ครับมันอย่างที่ผมบอกว่าบางทีจังหวะที่
ตัวนี้ได้
แม่งัวเราเนี่ยมันไม่เป๊ะ ถูกไหมครับเนี่ยก็พ่อดีๆเหมือนกันเนี่ย
ครับ
แล้วออกมาเห็นไหมมันก็จะต่างกันมันอยู่ที่ว่าแม่งัวเราเนี่ยมันมันปรับไปกับเขาได้ไหม
ครับ
เหมือนตัวรับกับตัวให้เนาะมันมันสัญญาณคลื่นนะเนาะแบบว่าผู้รับกับผู้ให้จะมาลงตัวกันมันก็ไปได้ดีเงี้ย
ครับ ครับ
อันนู้นน่าจะผ่านแล้วครับอันนู้นไอ้ โปรจินี่ซับเช็คครับผมเพิ่งเริ่มยิงแล้วเนี่ยโปรจินี่ซับเช็คตัวหนึ่งคารูสองตัวเนี่ยยิงไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ดูนานแล้วละไม่ได้เช็คคงคงจะผ่านแล้วก็เบอร์ศูนย์สองตัวนั้นคารูคารูยิงคารูไปสองตัว
หนาแห้งนะครับตัวนี้
ครับครับที่ว่าลูกมันตายนั่น ก็เสียดาย
ครับ ตัวนี้หนาจริงนะพี่น้อง
ครับครับเนี่ยก็ตอนออกมาเล็กๆเนี่ยที่ผมบอก
ครับ
นี่เขาก็ไม่กิเลสนะเนี่ยดูเนี่ยที่ว่าเนี่ยเห็นไหมนี่ซีวายครับเนี่ยดูนอกเนือกดูมันนั่นนั่น
ตัวผู้นะครับ แต่ตัวผู้ขายได้ใช่ไหมครับอาจารย์ไม่
ขาไม่ดีสิ
อ๋อ ตัวนี้ขาไม่ดี
เนี่ย ผมก็ว่าจะลองฉีด เอ ดี อี มันจะเป็นยังไงเนี่ยดูนะดูนะ
ข้อขา ข้อขาหลังเหรอครับ
เนี่ยครับ ไปดิเชื่อไหม
อ๋อ
เนี่ย
แต่ว่าหนานะพี่น้อง
นอกชัดเลยน่ะนี่ไอ้นี่ไอ้ที่ผมบอกว่าไอ้สิบเก้าทับห้า เจ ดี เอช ในโซ่สิบเก้าทับห้า มันสวย เอส เอ็ม แปดศูนย์หกไม่ได้นะผมว่า
<laughs> นี่นะพี่น้อง
ไอ้ดูเกิดก่อนก็จริงไอ้นี่เกิดทีหลังมันมันอยู่ที่แม่งัวเรานะผมว่า
ครับ ว่าจะถูกกับพ่อไหนนะพี่น้อง
ครับครับเนี่ยมันตรงเนี้ยสำคัญ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้น้ำเชื้อมา นานๆเนี่ยอย่าง ที เค สองศูนย์สองเนี่ยไอ้ทองแดงเนี่ยมันเรารู้นิสัยรู้ว่ามันโตเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
อย่างคารูนี่เรายังไม่รู้เลยเพราะผมเพิ่งใส่
ครับ
อย่างโปรจินี่ซับเช็คนี่รู้แล้ว แม่มันไหนเบอร์ยี่สิบสาม นี่ครับนี่ เห็นไหมเนี่ยที่ว่าผมได้ไว้ตัวเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเขาเลยกระดูกโครงสร้างมันเนี่ยเบอร์ยี่สิบสามเนี่ยโปรจินี่ซับเช็คเนี่ย
ครับ อู้ใหญ่นะพี่เนาะ
ผมก็ไว้ทำแม่พันธุ์เนี่ยผมก็กะว่าจะเอาโปรจินี่เนี่ยถ้ามันได้ตัวเมียผมจะเอาไว้สักแม่หนึ่ง
ครับ
เอาไว้แล้วก็ ยังวินเชสเตอร์แมกนัมอีกนี่ยังไม่ได้คิดเคลียร์บัญชีกัน
<laughs>
ยังเหลืออีกสามหลอดยิงไปแล้วสองหลอดไม่ไม่ผ่าน
นะครับพี่น้อง
ก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆปรับไปประมาณเนี้ยครับ
ครับ
เนี่ยงัวนะผมว่าเนี่ยถ้าเกิดสภาพหญ้านะกินอิ่มนอนหลับ อย่างเงี้ยผมว่าเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ใช้อาหารไม่ได้อะไรอยู่กับบ้านเราจะต้องไปทิ้งอาหารให้อีก
ครับ
ตัดหญ้าอีก ก็เดี๋ยวก็จะเอา ที่แม่ลูกที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยอีกสามแม่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเอาเบอร์ยี่สิบสามนี่ยี่สิบแปดนี่เออคู่กันเลยนี่ใกล้ออกแล้วเนี่ย
คู่นี้แหละครับ
อีเนี่ยครับจะไปออกเดือนกันยาเนี่ย
ครับ
พอสิงหาผมก็เอาเข้าไป แล้วอีนู่นสิงหาออกแล้วอีนี่ก็ออกมันก็จะวนกันไป
ครับ
แล้ว รอบต่อไปมีเบอร์อะไรมั่งเนี่ยยังไม่ได้เช็คเพราะว่านู่นแหละให้มันออกกันยาแล้วเราถึงจะเช็คว่าอีแม่ไหนจะเข้า
รอบต่อไป รอบต่อไปนะพี่นะ
ครับเนี่ยเนี่ยคู่นี้เลยนะครับ
อ๋อ คู่ใหญ่เลย
เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ที เค ศูนย์ไอ้ ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดไอ้เจมบอลกับไอ้ทองแดงเลยครับเนี่ยงัวสี่ตัวเนี่ยใครตัวไหนตัวอะไรเงี้ยมันบางทีเราก็จำไม่ค่อยเนี่ยโปรจินี่ซับเช็คเนี่ย
ครับ อู้ใหญ่นะพี่น้อง กระดูกแข้งขาใหญ่กว่าหมู่เลยนะครับ
ครับ เนี่ยมันมันปื๊ดขึ้นไปเลยนะเนี่ย
ครับ
ผมถึงว่า อีแม่แดงเนี่ยผมจะเอางัวเทาก็คือโปรจินี่เนี่ยใส่เนี่ย
ครับ
คงใกล้แล้วล่ะครับเนี่ยยังไม่ได้ดูเดือนเท่าไหร่เลยมัน สิบเจ็ดสิบแปดเดือนอะไรพวกนี้ก็ก็เริ่มเป็นตัดก็ว่าจะเอาเอาใหญ่ๆใส่ เพราะงัวเรามันยังไม่ได้เห็นไหมหลังยังแอนท้ายยังไม่กว้างอะไรเงี้ยเราก็จะเอา
ครับ
อย่างเงี้ยไปปรับ
ปรับเอานะพี่น้อง
ครับครับ มันก็ทันครับนี่ก็ยังมี หลายๆคนมาดูก็ยังติเรื่องงัวกลมอะไรกันเนี่ยผมว่ามันก็ดีคืองัวกลมนะครับเนี่ยเนี่ยยังเห็นไหมเอาโปรจินี่เปียกใส่มันก็ไปครับมันก็
<laughs> นี่นะครับ
ปรับไปครับ
งัวกลมก็คืองัวนอกที่นำเข้าชุดแรกๆคือกันล่ะนะครับพี่น้อง
ครับ แต่แต่ตอนหลังๆนี่อย่างว่าการพัฒนาสายพันธุ์เขามันอาจจะไม่ค่อยเอามาปรับ
ครับ
มันเอาของกลมใส่ไปอะไรไปมันก็ถึงไม่ไม่ทัน
ครับ
อย่างพออย่างของเราเนี่ย พอเราได้มาเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย สีเอาเราได้แล้วทีนี้เราจะไปเอาเรื่องกระดูกโครงสร้าง ก็ปรับไปนะครับ มันคงจะไม่มีวันที่สุดหรอกนะครับ
ครับ ก็เป็นธรรมดานะครับพี่น้องบ่แม่นว่าแต่งัวกลมหรอกงัวนอกก็เป็นคือกัน เขาก็ปรับไปเรื่อยๆคือกัน
ครับก็มีครับ ก็ดูอย่างฟาร์มใหญ่ๆเขาก็มันก็มีครับ
มีทั้งตัวดีไม่ดีเลยครับไปเรื่อย
เออครับมันก็เป็นธรรมชาตินะครับ มันก็ไม่เนี้ย ขนาดฝัดออกมาเป็นไอ้ฝักตัวอ่อนเนาะอย่างนั้นเขาก็ยังมีด้อยครับ
ๆครับอี ที ครับ
มันก็มีด้อยกว่ากันนั่นแหละแต่เขาว่าด้อยของเขามันอาจจะเหนือเราเยอะอีกก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็มี
ก็ตามราคาตามคุณ
ครับก็อย่างว่านะก็อย่างผมนี่ที่ผมตั้งราคา
คุณภาพนะครับ
ผมก็ประเมินด้วยสายตาผมว่าผมอยู่ได้แล้ว
ครับ
ท่านเอาไปท่านก็ไปต่อยอดเอาของผมก็ไม่ได้ว่าสูงสุดแล้วล่ะ
นี่ ครับ ถ้าจะไปเทียบใส่กับตัวสวยๆวัวนอกก็ต้องมีห้าหกแสนแหละนะครับ
มันก็อย่างนี้ ครับ เนี่ยอย่างเรามาดูเนี่ยนะไหมเนี่ย เอ็กซเรย์แปดสองห้าอย่างเงี้ยของเราก็ยังเออมันไปได้แค่นี้เดี๋ยวเราก็ไปปรับต่ออีกเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับนี่นะครับพี่น้อง
ก็ว่าจะคัดเอาไว้นะครับเนี่ยเอาไว้สักตัวหนึ่งลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าดูไปพันธุกรรมมัน
แต่ว่ายาวนะพี่น้อง
มันมันไปยาวติดลูกไอ้จูดไงแม่มันเป็นลูกไอ้จูด
ครับ สูงยาวนะครับ
จูดมันจะเป็นยาวครับนั่นนะ ก็จะประมาณนั้น ก็งัวชุดหลังๆนี่มันก็จะเรียกที่ผมคัดคัดไว้ก็จะเป็นนอกอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ไอ้นี่ก็ดีนะแต่มันไม่มีน้ำเชื้อ
ครับ
แม่มันงัวเทาเนี่ยมันออกมาเป็นสีหมอกๆอันนี้กิฟฟินมันโซ่สองเจ็ดหก ของบริษัทพรชัยนั่นนะครับ
ครับ
แต่มาตอนหลังเนี่ยเนี่ยพอเราไปเจอน้ำเชื้ออย่างเงี้ยเราเขาก็ไม่ได้มีชื่อเราก็ไม่รู้จักเนาะ
ครับ
แต่พอเราเห็นลูกเขาแล้วเนี่ยเราจะไปตามเอาน้ำเชื้อใหม่อีกมันไม่มีมา
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับเนี่ยผมอยากได้งัวเทาใครก็อยากได้อย่างเงี้ยเนาะให้มันเป็นสีหมอกๆ
ครับ
เอามาใส่งัวเทาขาวๆเราให้เป็นสีหมอกๆหรือไม่ก็ให้มันเป็นโบ๊ท
มันหนาดีนะครับงัวตัวนี้หนากว้างลึกนะครับ
ครับ เนี่ยอย่างสิบเก้าทับห้าเนี่ยมันไม่มีขีดไม่มีโบ๊ท แต่พอไป เอส เอฟ แปดศูนย์หกเขาเนี่ยเออมันมีโบ๊ทอีกอ่ะเห็นไหมมันก็ ตรงเนี้ยเราก็อย่างว่าเนาะเราไอการศึกษาพ่องัวเนี่ยมันจ่ายลูกแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็แต่ถ้าเกิดมันมาเกิดกับเราแล้วทีนี้เราจะรู้ประวัติละ
ครับ ครับ
นี่บอกมาดูนี่ชัดๆนี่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 
โอ้ นี่นะพี่น้อง
แฝดผู้เมียเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ลูก ซี วาย นะครับตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซี วาย ศูนย์เก้าหกเขาละ
เสียดายนะครับ
ตอนออกมาตัวเล็กๆเห็นไหมเนี่ยมันมันจะสู้ได้ยังไงเนี่ยเอ็กซเรย์แปดสองห้าสู้ไม่ได้
<laughs>
แต่ตอนมันออกมามันเป็นแฝดผู้เมียเนี่ยมันตัวเล็ก
โอ้ คันออกเป็นตัวเมีย
แต่ไอ้นี่ออกมาโอ้โหยังใหญ่นะอักเลยผมว่าอึกแน่ไม่อึก
นี่นะครับพี่น้องนี่
เนี่ยมันจะไปสู้ได้ยังไงเนี่ย
ลูก ซี วาย นะครับ เสียดาย
เป็นแฝดผู้เมียแล้วเนี่ย นี่แหละที่ว่าคนอยู่พี่ไม้เขามาจองไว้น่ะ แล้วทีนี้ก็บอกว่ายกเลิกน้องเป็นแฝดผู้เมียแล้วเขาก็มาทีหลังใหม่เขาไปเอาไอ้
ครับ
เจดีเอชเป็นโตสิบเก้าทับห้า
ครับ กลัวเป็นหมันนะครับพี่น้อง
ครับผมก็ยังบอกว่าสวยแต่มันกลัวจะไปเป็นหมัน
เดี๋ยวมีปัญหากันนะครับ
ครับครับ แต่ถ้าเราไม่บอกไม่พูดมันก็ไม่มีใครรู้หรอกมันตายไปแล้ว
ไป ใช่ครับ
แต่พูดก็แต่ก็สวยนะแต่ผมอยากจะดูมันจะได้ เป็นยังไงแน่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้เป็นกรณีศึกษา
จะ ครับ มันจะหมันหรือเปล่า <laughs> จะหมันหรือไม่หมัน
แต่แต่ตามหลักวิชาการมันก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะครับ
ครับ
จะถ่ายตามไปหรือว่าจะ
ครับ เดี๋ยวดูปล่อยออกคอกนี่นะครับ
พิจารณา เดี๋ยวผมปล่อยนะ
นี่นะ ล็อกคอกอย่างดีนะครับ
บางหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอยู่ แต่ถ้าเนี่ยถ้าหญ้าอย่างนี้นะโอ้โห ไม่ต้องเลยกินนอนเลย
ครับ
สี่ห้าโมงนี่เดี๋ยวมานอนถ้าอยู่ตรงนี้อยู่นู่นกันมารอ มันอิ่มกินพักเดียวนะครับเนี่ยที่จริงงัวเนี่ยกินหญ้าสักประมาณสองสามชั่วโมง
ครับ โอ้สะออนบรรยากาศ
เอาม็อบไปยืนฝั่งนี้มันจะได้เดินฝั่งนี้เดี๋ยว
นี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ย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 เอาม็อบหลบหลบฝั่งนี้เมื่อกี้เนี่ยมัน
ตื่นนะครับพี่น้อง
คือคือแววแววเขาเป็นไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหุ่น ไปหุ่น
เฮ้ย
นี่แหละพี่น้อง โอ้ เลี้ยง เลี้ยงผู้เดียวนะครับพี่น้อง ดูแลจัดการ ไม่ไปนู่นเลย
ปล่อยปล่อยเลยครับ เปลี่ยนแผนไม่ใช่แล้วปล่อยไม่ใช่แล้ว
ไปไหนก็ไปนะพี่น้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน
<laughs>
จะตามไปดูไม่ได้ดิตรงนี้มันกว้าง
ครับ ไม่เป็นไรครับ เอาแค่นี้นะครับ
ก็ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวหยุดนี้แล้วเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นบอกมดอยู่นี่แล้วผมจะไปเปลี่ยนลวดใหม่ก่อนปรับลวดใหม่
ปลา อ๋อ ครับ โอ้ สะออนบรรยากาศนะพี่น้อง แผงหญ้านะครับ ได้มาพบมาเว้ามาคุยกับมีแฮงมีกำลังใจนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปล่อยแปลงแล้ว อืม เป็นร่วมล้อมลวดไฟนะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับพี่น้องน่าจะ อิ่มอยู่บ่นะพี่น้องสวงยังเต็มอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ